สวัสดีค่ะโพนัทค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมา reaction เรื่อง Blue Lock หรือขังดวลแข้ง Season 1 ตอนที่ 12 ค่ะสำหรับตอนที่แล้วนะคะ ทีม Z ก็ ชนะทีม V แล้วก็ได้เข้าสู่การคัดเลือกครั้งที่ 2 ไปเรียบร้อยแล้วทั้งทีมเนาะ ก็ ชนะไป 5-4 โดยลูกสุดท้ายยิซางิก็ พร้อมกับการค้นพบสมการในการยิงประตูของตัวเองเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มันก็เฉลยออกมาว่าสุดท้ายแล้วไอ้ การจัด ตึกแบ่งตึกจริงๆเนี่ยมันคือ การใช้หลักการทางจิตวิทยาคือทุกคนคือตึก 5 ทุกคนคือทีม Z ทีม W ทีม V ทีม X ทีม Y เนาะเพราะฉะนั้นตึกอื่นๆมันก็มีทั้งคนที่ เก่งๆแล้วแต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะมีคนที่แบบ รอดมาได้เพราะเพื่อนร่วมทีมอะไรอย่างนี้เนาะก็คือแบบมันก็สุดท้ายมันก็คือแบบปะปนกันอยู่ดีอ่ะ ไอ้สุดท้ายที่แบบแบ่งระดับจริงๆอาจจะเป็นภายในตึกด้วยกันหรือเปล่าเนาะแต่ถ้าในแต่ละตึกเนี่ยก็คือแบบ ระดับเดียวกัน ก็ต้องมาดูว่าการแข่งขันการคัดเลือกครั้งที่2เนี่ยจะต้องเจอกับอะไรบ้างนะคะมีทั้งหมด5ด่านด้วยกันเนาะ ก็ต้องมาเจอด่านแรกกันก่อนเลย <laughs> ค่ะเพราะฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยค่ะ Let's do it
なんだここ。うわっ、
ดุย
あ、なんだいきなり。何か始まる。
<laughs> ดูสยองชอบกล
bluelock マン、ホログラム、あそこに決めろってことか。どんどん狭くなってく。そうか、これはゴール前のを瞬時に判断して、時間とともに狭くなる行動エリアと。
ถ้าทำไม่ผ่านนี่ตกรอบเลยปะวะ
ゴールを奪う。よっしゃ、いったろ。うっそ、今の止める。高校生レベルじゃねえ。
มันไฮเทคมากอะที่นี่อะ
なるほど、この
โอ้โห
10分以内に100ゴール決めればクリア。ゴール前のエゴが試される。俺
ประเด็นคือเหนื่อย
ただシュートを打つだけじゃ。
ゴールは奪えない。この部屋はクリアできない。面白いじゃん。やってやる。
ตอนนี้มันกลายเป็นกรีนล็อกไปแล้วอะ
今度のゴールは右側か。一瞬で空間を把握しろ。
โอ้โห
スピードを感じて無駄なく落下予測地点へ。ダイレクトミート。
อ๋อ ตัดสินใจแล้วก็ต้องยิงเลย
てかすげえぞ。
อันนี้ไม่ได้อันนี้บททดสอบจ้ะ
一瞬の可動域を再現自分の武器の精度と個の得点の。大丈夫、いける。
โอ้ มีเพิ่มเลเวล
そりゃそうか。ゴール前を再現してるならディフェンダーがいるのが。うわっ、
ใหญ่อะ
うっつ。難易度が跳ね上がった。
โอ้โหไม่เอาไป
精度を上げなきゃ。もっと進化しなきゃ突破できない。
ランダムに発射されるボールと高画質パネルに囲まれたトレーニングルームは力強化設備を改良し、各選手の特徴に合わせたシチュエーションを。
จริงดิ โอ้
そして何より世界トップクラスキーパーのデータを集結させた
เอาจริงเด
ブルーロックマンシステム。
นี่กูกำลังเตะอยู่กับ
ボールにマイクロセンサーチップを埋め込み、
โกระดับ ประเทศระดับโลกอยู่เหรอ
物理的反発を実現したホログラフィックスポーツテクノロジー。
ไฮโซเกินไปละดิ
エゴさん、
ต้นทุนเยอะมากค่ะ
もう予算がありません。
シャラ。このステージのクリア方法は
คือแต่ละห้องก็ปรับให้เหมาะกับแต่ละคนด้วยเหรอหรือไง
違ってくる。ここまで誰かのゴールで生き残ってきた者にとってはあるだろう。しかしゼロを1にできる者、己その差異を研ぎ澄まし洗練できる進化の場所となる。そして上達を実感しろ。この部屋を出るときお前らはかとなる。ランダムに出現する3つの軌道、そしてキーパーの位置、それ全部抑えれば。
なんか
โอ้
上達する子は如実に上手くなってますね。
มันตั้ง100ลูกอะ 90 นาทีมันก็เยอะนะ
するのはまだだよ、アニちゃん。本番はここからだ。
เว้ย จะเกิดอะไรขึ้น
レベルお
เป้าขยับ
落ち着け。やることは同じ
ไม่ใช่เป้า
はず。
เว้ย
つうか回転かかったし、
โอ้โห
ミートすんのむずっ。
โอ้โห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 
実戦さながらのハイレベルなボール供給にランダムワールドクラスのゴール前を人工的に再現したシチュエーションだ。状況精度とクオリティ、そしてそれを90分間持続させる体力、
อืมจริง
真を突破することはできない。偽物はここで己の非力を痛。さっきから一発も決まんねえ。でもそれでもまだ走り、あのトレーニングがあったから。でも今になって初めて俺がゴールを決められたのはいつもバチラのパスがあったからだ。
ตอนนี้แบบ
あいつは
เออ
俺が蹴りやすいポイントに蹴りやすいボールをくれてた。
เพราะพอถึงเวลาเอาจริงๆถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นจริงๆมันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะรับลูกจากคนคนนี้ตลอดไป
壁になってくる。チギリがいつも俺の視野でパスを待ってくれて、
เพราะมันแบบอันนี้มันเป็นแค่แบบทีมชั่วคราวอ่ะ
俺は俺のゴールが決められてたんだ。俺は一人で戦ってた。
เฮ้ยอย่าเพิ่งคิดอย่างนั้นแต่
でもそれじゃダメだ。
เออ
一人で戦う。集約させろ。やるべきことを厳選しろ。研ぎ澄ませ。
คือกลายเป็นไฟเขียวไปแล้วไม่ใช่ตาสัตว์ประหลาดอะ
周辺状況を把握しろ。ディフェンダーとキーパーの位置を読み、回転を捉えてくり抜いて左上隅へ。
โอ้ยโย
ニングもできてるのに肝心のダイレクトシュートがイメージ通りに打ててない。俺に足りないのはミート力か。だけどこの部屋のボールはミートするのが難しい暴れ球
หมุนแบบ เอาสัตว์ประหลาดมาแล้ว
じゃない。シュートする力も今までも80、いや7。全意識をインパクトポイントへ。これだ。これが俺のゴールの真髄。からくりと公式が存在するんだ。なんだこれ。自分がどんどん見つかってく。痛いものしか見えない生き物だからな。問題意識を明確に持つ思考回路が一変する。
こいつは今。ここまで深く考えたことなんて今までなかった。俺は
ตึกมันใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยเอ้ยไอ้นั่นอยู่ปลายจริงดิหนวดแบบโอ้
セカンドステージ。
สวัสดีจ้ะ
ナギとレオもいる。組だからザンテツを待ってるのか。
มาหรือเปล่าซานเตสึ
急ぎだ。
ดีจ้า
バチラ。イエーイ、すぐ会えた。なるほど。セカンドステージってチーム組む。
คือแบบมันจะมาคบแต่กับเพื่อตัวเองไม่ได้แล้วอ่ะมันต้องแบบ
俺とイサキとあと一人。
มีแบบ strategy
こいつチームにしてるやん。
ก็เราเข้าขากันที่สุดแกพวก
まあいいけど。誰がいいかな。欲しいやつでパッと思いつくのは国神かチギリかな。
มันแล้วเอาจริงๆคือตอนนี้มันจะมามัวแต่รอกันแล้วว่ามันก็ช้า
でも3人だから一人か一人としか組めないよ。どっちがいい？
อยากเก็บเธอไว้ตั้งสองคน
先にクリアしてきた方と組むってのは
ง่ายจัง
チームってことで。よし。
ねえ、潔。ない。
え、
俺らのチームに来なよ。
おいおい、何ことだったのかよ。
うん。だってあの試合で一番すごかったのはサッカーがしてみたい。
だってさ、どうすんの？
คนเก่งเขาก็ต้องอยากเล่นกับคนเก่งไป
行くわけないだろ。俺はバチラと組む。一人でそっちには行けない。
だとよ。そっか。
งั้นฉันไปคนเดียว เลโอไปหาทีมใหม่จ้ะ
俺が潔のチームに入る。
え？
それならいいでしょ。
อีโก้เข้าใจไหมอีโก้
俺と組むのはマストだろ。どういうつもりだよ。俺はどうなる。
レオ、お前は俺にサッカーを教えてくれた。
แต่นายจะหวังพึ่งฉันตลอดไปไม่ได้นะ
それは絶対だ。初めて感じた
เราต้องแข็งแกร่งขึ้น
この悔しさってやつの正体がしたい。
俺、頑張ってみたいんだ。
เขาไม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องน่ารำคาญยุ่งยากอีกต่อไปแล้ว ฉันคิดผิดที่พานายมาเล่นฟุตบอล
好きにしろよ。どうする？
เพราะเราจริงๆเราก็รู้สึกว่าเหมือนนางิเองเอ้ยไม่ใช่
ちぎりが仲間になってくれるのは
เลโอเองก็เหมือนแบบ
心強いのは間違いない。
เหมือนใช้นางิเป็นเครื่องมือนิดหน่อยว่า ในการให้ตัวเองแบบอยากได้สิ่งที่ต้องการ ก็คือแชมป์โลก
でもこいつと
เออมันก็มาขนาดนี้แล้วมันก็ต้องเล่นกับคนใหม่ๆมั่งแหละมันโอกาสมาแล้วอะ
だよね。
เพราะอย่างตอนแรกมันเราไม่ได้เป็นคนจัดทีมเอง
じゃあね、レオ。
ก็ลองพยายามเองบ้างนะเลโอ เธอเองก็ได้ไปตั้งหลายลูกไม่ใช่เหรอ
あいつ、ちょっと悲しそうだったね。あんた。
<laughs> อยู่ด้วยกันจนเคยชิน
え？まあ、寂しくないって言ったら嘘だけど。そのエゴに従うのが正しいんじゃない？
มันมีความรู้สึกแบบ อยากพัฒนาอยาก เรียนรู้อยากเข้าใจมากยิ่งขึ้น
そうだ。ここはエゴイストだけが生き残
ถ้ายังอยู่ที่เดิมมันก็ ไม่ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ
本物のエゴイストならこの先でまた会える。だから今は
แต่บางทีก็อาจจะต้องมาแข่งกันเองไง
よろしくな。うん、よろしく。
หนานี้ที่ตัวสูงนะเนี่ย
負ける気がしねえ。つうか、うちら最強。絶対勝
ก็ตัวสูงเลยเนี่ยตัวสูงมาก อยู่ในสนามไม่รู้สึกไง
つ。お。
อันนี้คือ
イトシ、リン。
แสดงว่าเพิ่งมีแค่ทีมเดียวเองเหรอที่เข้ามา
やあやあ、細動の原石ども。
รอก่อนแล้ว
ここからは二次セレクションさんのチームバトルだ。いきなりこいつと。
เขามั่นใจเขามาก่อนคนแรกเลย
ちぎり。ファーストステージお疲れ。
知ってるやつは。
อย่าบอกนะว่าจะอยู่ทีมกับเลโอ
その辺にいる奴らに聞いたら、もう先に行ったらしい。3人で。
โอ้โห
マジかよ。俺のこと置いていきやがって。
うん、俺も同じこと思った。だから国神。
ああ、ちぎり。それ多分俺も同じこと思ってるわ。
<laughs> มันก็ต้องแล้วไหม
サードステージは3 ミニゲーム形式のシチュエーションバトル。キーパーはブルーロックマンを採用の勝利とする。そして勝利したチームはその選手を奪って新しく4人のチームを作ってもらう。
<laughs> นี่มัน Running Man หรือเปล่าเนี่ย
へえ、あれみたいだ。ほら、あれ。この
ไม่รู้จัก
そしてステージを上がっていくごとに仲間を増やし、5人組を作っが二次セレクションクリアとなる。
じゃあ負けたチームは？
そして2対2の勝負に敗れ、そこでも選ばれず、なおどのチームと戦うかは自由だ。両
แต่ตอนนี้ก็มีอยู่สองทีมใช่ไหม
3人組になったやつらがこれからまだここに。
だったら無理にあいつらと戦わなくてもいいってことか。
แต่ถ้าอีกทีมหนึ่งเป็นคุริกามิกับ ทีนี้
仲間にしたいやつがいるチームと戦うのもありじゃない？
เออใช่จริง
誰と共に戦うかがクリアの鍵だ。その指標として発表する。
โอ้โหย
もちろん今回はフェイクをクリアした順のランキングとする。ここに立つお前らはすでにものだ。これはその1をぶつけ合い、混ざり合い、高め
โอ้โหเล็บดำ
エゴとエゴの化学反応を制する者が次の切符をつかむストラ手段は問うな。
ライバルを奪い合う戦い。
こりゃまたえっぐいルール。
ใช้หมองใช้หมอง
勝って5 人集めたらクリアってこと
だね。とりあえずだけど、どうする、潔。
あた
どうしよう、どうやりたくないな。
ทำไมล่ะ
もし
ได้ตั้งที่สาม
選んでもらえないし、その次も負けたら
โอ้ มาถึงตรงนี้แล้วมั้ง
やりたくない。
なんだあののやつだろ。それが一番おしゃだ。数学
เอ๊ะ
が全然美しくね。
เอ๊ะ
黙れ。相手なんか次へ行く。お前らだって数合わせだ。俺を差し置いて何様のつもりだ。
ちょ
นิสัยแต่ละคนอะไรเนี่ย
仲間じゃないのか。
すんなよ。俺とお前らはクリアするのが早くて、俺にとっちゃ踏み台なんだよ。お前らも。勝ち上がればアンダー20日本代表に入れる。するためだけに俺はここにいる。全ては日本代表。愛しさえを潰すことが俺のサッカーの全て。
กันแข่งเลยแล้วกัน บีบ ปมพี่น้อง
あの天才ミッドフィルダー、
เขาเป็นกองกลาง แล้วจะไปอัดกันทำไมหลักก็เลยคนละตำแหน่งเปล่า ก็เล่นด้วยกันไปสิ
なんかあのチーム変なやつしかいない。
จริง
俺のチームメイトとして
คนนี้แปลกสุด มาแข่งกันเถอะ
リスクが高いのは分かってる。誰でもいいんだよな。
งั้นแข่งกับฉันไหมจ๊ะ
俺のエゴがこいつと戦いたい。
そうこなくっちゃ。
そのつも
เปล่า ก็พูดกันทั้งสามคนนั่นแหละ
ああ。
หลักๆคือคุณลิน
bluelock アディショナルタイム。
俺はここまでだ。お兄が世界一のストライカー
พี่ชายเข้ารอบ
としてやっていこうと思うんだ。芸名はケイスケ・ディビッドソンにしようと思う。任せろケイスケ。
โอ้
俺たちを引き
พูดได้แล้ว
と俺が言っている。
俺、あいつ。
<laughs>
超怖え。
คือเรามาคิดดูอารมณ์มันก็อาจจะอารมณ์เหมือนแบบเหมือนเราเหมือนเพื่อนกันที่เรียนห้องเดียวกันแบบสมัยมัธยม แต่พอขึ้นมหาลัยก็อาจจะไปเรียนคนละมหาลัยหรือเรียนมหาลัยเดียวกันแต่เรียนกันคนละคณะอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคมันแบบต่างคนต่างก็ไปในเส้นทางของตัวเองแต่ว่ามันก็อาจจะมาเจอกันบ้างอะไรแบบนั้นเนาะเรากำลังคิดว่าแบบแต่เอาจริงด่านแรกนี่ก็ ทีม Z ก็น่าจะมีคน ไม่ผ่านมาอีกหลายคนหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจว่าจะมีใครบ้างหรือจะมีแค่4คนนี้หรอ ก็ต้องรอดูว่าจะมีใครผ่านเข้ามาอีกเนาะสำหรับในส่วนของทีม Z คือคุณซาเตสึนี่ก็ ผ่านหรือเปล่าหายไปเลยเหมือนกัน <laughs> ยังไม่เห็นเลยเหมือนกัน แล้วก็เนาะอย่างที่บอกคือตอนนี้มันเป็นสถานการณ์ที่แบบเราเลือกทีมเองได้แล้วไม่เหมือนแบบตอนเข้ามาตอนแรกที่แบบเอโกะเป็นคนจัดทีมให้ เพราะฉะนั้น การที่เราอยากจะพัฒนาหรืออยากจะเรียนรู้อะไรสักอย่างมันก็ต้องแบบจับคู่กับคนใหม่บ้างแล้วยิ่ง การ ทำอย่างเงี้ยมันก็ส่งผลต่อการผ่านเข้ารอบผ่านการคัดเลือกด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องของ strategy มันก็สำคัญไงว่า เรา จะเอาเพื่อนอย่างเดียวเลยเหรอเรารู้ว่าเพื่อนเราเก่งแต่ว่า ในสถานการณ์แบบนี้เราควร จับทีมกับคนเดิมๆต่อไปเหรอหรือแบบกับคนใหม่บ้างอะไรเงี้ยในเมื่อมันมีโอกาสอะโอเคกับคนเดิมก็อาจจะต้องเป็นคนที่แบบ มันเข้าขากันอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็อยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆเราก็อาจจะต้องแบบคือมันก็การเลือกสมาชิกทีมมันก็แบบ จำเป็นมันก็สำคัญมันจะแบบเตะแต่กับคนเดิมๆมันก็เหมือนกับว่ามันก็ไม่ได้แปลว่าสุดท้ายแล้วเราจะแบบ ได้อยู่ด้วยกันไปตลอดจนจบ โครงการอะ ซึ่งแบบตัวนางนี้เองเขาอีโก้ตรงนั้นเขามันก็ขึ้นมาแล้วไงว่าเขาแบบ มันเหมือนมีความ มุ่งมั่นที่จะอยากรู้อยากพยายามด้วยตัวเองแล้วอ่ะ มันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่แบบอยู่กับเลโอแล้วก็แบบคอยรับลูกกับเลโอเองเดียวหรือแม้แต่ตอนแข่งกับทีมแซดอ่ะ คือเขาก็เริ่มพยายามด้วยตัวเองก็จริงแต่มันก็ยังเป็นการที่แบบมันก็ยังต้อง แบบ เขาเรียกอะไรแบบประสานงานกับสมาชิกในทีมอยู่ดีกับเลโออยู่ดีอย่างเงี้ยแต่ในตอนนี้ที่แบบ มันเลือกเองได้แล้วเขาก็แบบรู้สึกแล้วคือยิ่งอิซางิเป็นคนที่ปลุกจิตวิญญาณตรงนั้นเขาขึ้นมาเขาก็รู้สึกว่ามันก็แบบ อยากไปสัมผัสด้วยตัวเองแบบใกล้ชิดในทีมเดียวกันอย่างเงี้ย แต่อย่างเลโอเรามองว่าเลโอเขาก็ไม่ได้เป็นคนไม่มีความสามารถหรอกแล้วว่าเขาก็มีความสามารถนั่นแหละ เพราะเหมือนกับว่าเขาก็เป็นคนที่มุ่งมั่นอยากได้อะไรก็แบบต้องได้เขาก็มุ่งมั่นใช่ไหม แต่ว่าเราก็นั่นแหละอย่างที่เราเคยบอกว่าบางทีเราก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับว่า โอเคมิตรภาพระหว่างเขามันอาจจะมีจริงๆนั่นแหละ แต่จุดเริ่มต้นจริงๆมันก็เหมือนกับว่าเขาแค่ใช้นางิเป็นเครื่องมือ ในการที่แบบ อยากได้แชมป์โลกอะเพราะเขาเห็นว่าแบบนางิมีพรสวรรค์อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเป็นตัวเลโอเองหรือเปล่าที่รู้สึกว่า ถ้าไม่มีนางิอยู่แบบตัวเองอาจจะทำได้ไม่ดีอย่างเงี้ย แต่เราว่าคิดแบบนั้นก็ไม่ถูกนะในเมื่อแบบโอเคการอยู่กับคนที่ตัวเองคุ้นเคยมันก็อาจจะสบายใจกว่าก็จริงแต่ว่า ก็คิดซะว่านี่เป็นโอกาสที่จะแบบ ได้ แบบเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมอย่างอื่นกับ เพื่อนร่วมทีมใหม่ๆอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ แบบเราว่าเหมือนเลโอเขาก็แบบทิฐิเยอะด้วยหรือเปล่าวะไม่รู้อะ แบบจากการตอนที่แบบตอนแข่งกับทีมแซดแล้วเขาดูแบบ โมโหโทโสแบบรุนแรงมากกับการที่แบบตัวเองจะแพ้อย่างเงี้ย เหมือนทีมแซดทำอะไรผิด แล้วก็อิซางิเนาะเขาก็เหมือนแบบเขาก็เหมือนแบบพัฒนาแบบก้าวกระโดดอยู่นะเหมือนเขาก็แบบ คิดตลอดเวลาอย่างเงี้ยคือเราว่า อิซางิเขาก็น่าจะเป็นคนที่มีพรสวรรค์นั่นแหละเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาอาจจะแบบยังไม่รู้ตัว อาจจะแบบหรือไม่ก็แบบเป็นคนเรียนรู้เร็วอย่างเงี้ยแบบ เหมือนแบบพออยู่ในสถานการณ์ที่แบบมันบีบบังคับเขาก็ต้องแบบคิดวิเคราะห์หาวิธีใหม่ๆมารับมือแบบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็แบบทำให้เขาแบบพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว ตอนหน้าก็จะเป็น ด่านที่2เนาะ <laughs> คือเพราะตอนนี้มันเพิ่งเข้ามาแค่แบบ3แต่ว่าเมื่อกี้ อิซังิ อ๋อมันจัด <laughs> ลืมไปว่ามันจัดอันดับตั้งแต่ตอนที่ผ่านด่าน1เนาะไม่ใช่ว่าแบบตอนเข้ามาที่ห้องด่าน2แล้วก็เลยแบบเอ๊ะแล้วมันอิซังิอันดับ15ทำไมแบบแข่ง3คนนี้โอเคมันคือแบบ มันคือตอนผ่านด่าน1ผ่านด่านแรกมาเนาะว่าแบบอิซังิเป็นคนที่15ก็แต่ก็แบบจับทีมรวมทีมกันได้เป็นทีมที่2ทีมแรกก็คือแบบลินกับคุณความงามกับคุณไม่มั่นใจ นะก็ ในเมื่อแบบ มันก็เป็นเรื่องของอีโก้ในเมื่อแบบอ้าวใครก็ได้ใช่ไหม แล้วก็โอเคจัดเลย แล้วก็ต้องมาดูกันต่อตอนหน้าระหว่างการแข่งขันระหว่างทีมอิซางิกับทีมลินก็คือแบบ เป็นลักษณะว่าแบบเหมือนชนะก็แบบได้ชิงแบบ เลือกสมาชิกทีมของฝั่งตรงข้ามให้มาอยู่ทีมตัวเองมันเหมือนแบบเหมือนเล่นเกมแบบเหมือนเล่น Running Man ป่าวะเหมือนที่เคยดูแบบ เหมือนแบบเป็นการแย่งสมาชิกทีมกัน แบบนั้น ค่ะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้หากชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย